สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าช่องใน YouTube ปญจ เก้าแปด ในรายการต้องคิดอย่างผู้นำ จากหนังสืออันทรงคุณค่าของคู่พระพร อาจารย์วีรชัยหรือสรัตและศาสนาจารย์ผู้ปกครองอาวุโสชวนพิษโกแว แห่งคริสตจักรร่มเย็นพัฒนาการ สิบเจ็ด ตอนที่ ยี่สิบเก้า เขี้ยวเล็บที่ซ่อนอยู่ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมประสบมาถ้าดูเผินๆ จะเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อคิดและพิเคราะห์ดูเหตุการณ์ดังกล่าว ผมได้รับบทเรียนสอนใจอย่างมาก ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วก็ตาม แต่ว่ามันไม่เคยลบไปจากความทรงจำที่ดีๆ เพราะมันเป็นบทเรียนสอนใจตนเองและสามารถช่วยบุคคลอื่นได้อีกด้วย วันหนึ่งขณะที่ผมทำธุระอยู่หลังบ้าน เห็นสุนัขวิ่งไล่แมวตัวหนึ่งมาหมายจะกัดมัน แมววิ่งจนสุดฤทธิ์เพื่อเอาตัวรอด จนกระทั่งมันติดมุมไม่สามารถจะวิ่งต่อไปได้ เจ้าสุนัขตัวนั้นคงคิดว่านี่คือโอกาสทองของมันที่จะขย่ำแมวให้ตาย แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อแมวจนมุมไม่มีทางหนีต่อไป มันจึงหันหน้าเข้าสู้ส่งเสียงขู่พร้อมๆกันกับใช้อุ้งเท้าที่มีเล็บคมตะปบลงบนใบหน้าของสุนัขตัวนั้น เล็บอันแหลมคมของแมวจับที่จมูกสุนัขเท่านั้นแหละ สุนัขก็ถึงกับร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และหันหลังกลับสิ้นฤทธิ์ และไม่กล้าไล่ตามแมวตัวนั้นอีกต่อไป ผมจำภาพที่เห็นมาแล้วคิดใคร่ครวญเกี่ยวกับแมวตัวนั้น ทำไมมันไม่สู้ตั้งแต่แรก แต่มันรู้หรือเปล่าว่ามันมีเขี้ยวเล็บอันทรงพลังภายในตัวของมัน ผมได้เรียนรู้ว่าสัตว์มีสัญชาตญาณที่จะเอาตัวรอด และพร้อมที่จะสู้เมื่อภัยนั้นใกล้ตัว เมื่อหนีต่อไปไม่ได้ก็ต้องสู้เพื่อเอาตัวรอด ผมได้นำเหตุการณ์ดังกล่าวมาสะท้อนความจริงเกี่ยวกับมนุษย์เราว่า คนเรามักจะหนีเมื่อเผชิญกับปัญหา ต่างคนต่างหาทางรอดด้วยการไม่เผชิญหน้ากับความจริง เขาคิดว่าทางรอดจากปัญหาก็คือ การหลบและหนี บางคนใช้ยาเสพติดที่หลบเพราะยาเสพติดช่วยกลบความรู้สึกเครียด ความรู้สึกกดดัน ความรู้สึกอับอาย บางคนหลบแอบอยู่กับสถานบันเทิงเพื่อให้ได้เกิดความเพลิดเพลิน และลืมปัญหาไปชั่วขณะ บางคนหลบหนีและหนีไปแดนไกลไม่ต้องการเห็นและรับรู้ปัญหาใดและน่าเสียใจที่สุด บางคนคิดว่าความตายคือที่สุดของทางรอด ผมและชวนพิษคุยกันว่าเราอยากจะให้กำไรจากการเขียนอันนี้ก็คือกำไรแห่งชีวิตคือให้กำลังใจท่านทั้งหลาย ผมเป็นมนุษย์เล็กๆคนหนึ่ง มีปัญหาเผชิญทั้งหนักและเบามาตลอดชีวิต ชวนพิษก็รู้ดีคู่ชีวิตของผม รู้จักความเจ็บปวดด้วยกัน ความรู้สึกไม่สมหวังและการเสียกำลังใจ แต่ที่ยืนอยู่ได้เพราะความจริงสองประการ คือ เพราะผมรู้จักพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และค้นพบตนเองว่า ภายในตัวเรามีอะไรบางอย่างมากกว่าที่ตนเองคิด มีสิ่งดีๆและมหัศจรรย์หลายอย่าง ที่พระเจ้าทรงบรรจุไว้ในมนุษย์ ที่ต้องค้นให้พบให้ได้ เช่นเดียวกับแมวตัวนั้นแหละครับ ในที่สุด มันได้พบเขี้ยวเล็บภายในตัวของมัน ที่สามารถจัดการกับสุนัขตัวนั้นได้ ท่านผู้ฟังและผู้อ่านครับ จากหนังสือของผมและท่านฟังจากการอ่านในหนังสือของผมเล่มนี้ ตอนที่ ยี่สิบเก้า มันสุบรรจุศักยภาพ พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ สติปัญญาความสามารถ รวมทั้งภูมิต้านทานไว้พร้อมกับที่จะเผชิญทุกปัญหาได้ ช่างไม่เป็นการยุติธรรมต่อตัวเอง ถ้าเราจะยอมแพ้โดยที่ยังไม่ได้สู้เลย เราสามารถพูดได้เช่นเดียวกับอัครทูตเปาโลว่า ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสาม และพูดได้เช่นเดียวกับกษัตริย์ดาวิดว่า พระองค์กระทำให้ศัตรูของข้าพระองค์หันหลังให้ข้าพระองค์ ในสดุดีบทที่สิบแปดข้อที่สี่สิบ คุณจงหันมาสู้ และพระเจ้าจะประทานชัยชนะ ครับท่านผู้ฟังครับ ในตอนที่ยี่สิบเก้านี้ เขี้ยวเล็บที่ซ่อนอยู่ มีเรื่องน่าดีหลายอย่างที่เราต้องใคร่ครวญ เราไม่ได้เป็นผู้แพ้ไปตลอดชีวิตหรอกครับ เมื่อเรามีโอกาสเราก็ควรจะสู้ อย่าท้อเพียงอย่างเดียว พระเยซูคริสต์ตอนที่เสด็จลงมาบนโลกมนุษย์ พระองค์ไม่ท้อ พระองค์ถูกเล่นงานทุกสิ่งอย่าง ทั้งการเสียดสี การด่าว่า การที่จะทำร้าย และพระองค์ก็รู้หลีกรู้หลบ และรู้ที่ว่าจะสู้อย่างไร กับมนุษย์ที่ไม่ฟังเสียงที่มาจากพระเจ้า และคำสอนที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์คือพระบุตรของพระเจ้า แต่ก็ต้องทนทุกสิ่ง จนเมื่อถึงวันเวลาที่จะเสด็จกลับสู่สวรรค์ ยอมที่จะ ขอพระบิดาไถ่โทษบาปแก่มวลมนุษย์เพราะรู้ว่าแก้ไม่ใช่ง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่ยากๆจนเกินไป ถ้าทุกคนหันกลับมาหาพระเจ้าและเชื่อฟังในพระวจนะและเดินตามคำสอนซึ่งเป็นพระคำที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้มาจากมนุษย์คิดและเขียนเองได้ถ้าไม่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า ท่านผู้ฟังครับ จงเป็นนักสู้เหมือนนักมวยที่ผมเคยดูนะครับท่านผู้ฟัง เขาสู้ทั้งที่เขาเองน่ะ รู้ว่าแพ้แต่ ในยกต่อๆไปจนยกสุดท้าย เขาสู้ถือว่าเป็นยกสุดท้ายของชีวิต การสู้มีทางรอดแต่ถ้ายอมแพ้มันก็ง่ายไม่ยากอะไร ฉะนั้นจงเป็นนักสู้ของพระเจ้า จงเป็นผู้ที่มีพลังจากพระเจ้าด้วยคำสอน อธิษฐานใคร่ครวญกราบทูลพระองค์ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้รอดแล้วท่านจะได้รับชัยชนะเขี้ยวเล็บอยู่ในตัวท่านอยู่ในสติปัญญาของท่าน พระองค์ได้ทรงประทานไว้ให้เราทุกคนแล้วฉะนั้นอยากให้ท่านได้รับพระพรอันนี้ด้วยการฟังรายการนี้และตอนนี้ด้วยและฟังหลายๆครั้งถ้าลืมเปิดฟังทบทวนใหม่แล้วจะเป็นพระพรแก่ชีวิตขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ